สวัสดีครับ วันนี้มาทำรีวิว Switching Mo นะครับขนาด ห้าสิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นการนำเอา Switching ขนาด ห้าสิบ แอมป์นะครับ มาใส่ชุด พี ดับเบิลยู เอ็ม เข้าไปในตัวเลยนะครับ ซึ่งจริงๆตัวนี้ก็เป็นชุด พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่ผมทำมาหลายเวอร์ชันนะครับ ก็คือทำมาในรูปแบบโมดูล ในรูปแบบ solar charger แต่ตัวนี้ก็จะเอามาทำคือใช้ชุดนี้ยัดเข้าไปในตัว switching เลยนะครับ ก็จะทำให้เป็นเครื่องฟื้นฟูที่ไม่ต้องมีกล่อง ไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือทุกอย่างจะอยู่ในตัว switching เลยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดการปรับแต่งแบบง่ายๆนะครับ แบบเบื้องต้นให้ดูว่าวิธีการปรับแต่งทำยังไงบ้างนะครับ ส่วนประกอบของตัว switching นะครับ ก็จะมีพัดลมระบายความร้อนนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีชุดกล่องสวิตช์กล่อง พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ที่ว่าใช้เป็นตัวควบคุมการทำงานต่างๆนะครับ โดยจะมี volume สองตัวนะครับ คือ volume สีเหลืองตัวนี้เป็น volume ปรับความถี่นะครับ ก็คือสามารถปรับความถี่เริ่มต้นได้ตั้งแต่ประมาณ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ในโหมด manual ไปจนถึงประมาณ สามหมื่น เฮิรตซ์หรือ สามสิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็บรรทัดบนสุดนะครับ สีเหลืองก็คือเป็นตัวแสดงความถี่แล้วก็แสดงเปอร์เซ็นต์ในโหมด manual ก็คือเปอร์เซ็นต์ของ duty cycle นะครับ ตอนนี้เป็นศูนย์แล้วก็ volume ตัวนี้ก็ปรับความถี่สูงสุดได้ สามสิบ กิโลเฮิรตซ์หรือ สามหมื่น เฮิรตซ์นะครับ ในบรรทัดที่สองนะครับ ก็คือเป็นบรรทัดที่บอกกระแสชาร์จในตอนชาร์จนะครับ ตอนนี้เป็นศูนย์เพราะเรายังไม่ได้ตั้งค่านะครับ บรรทัดที่สามนะครับ โวลต์ โวลต์ก็คือเป็นโวลต์ชาร์จลงแบตนะครับ ตอนนี้โวลต์แบตอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดแปด โวลต์นะครับ ยังไม่ได้ทำการชาร์จนะครับ แล้วก็ส่วนถัดมาอีกก็จะเป็นเวลาในการชาร์จนะครับ volume ตัวนี้ปรับความถี่แล้วก็สวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเลือกโหมดระหว่าง auto manual manual ก็คือสามารถปรับ duty cycle ได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะลองซูมให้ดูนิดนึงนะครับ อาจจะมองเห็นไม่ชัด ซูมให้ดูอาจจะไม่ชัดนะครับ volume ตัวนี้เป็นตัวปรับกระแสนะครับ ก็คือปรับกระแสชาร์จหรือ duty cycle นะครับ ในโหมด manual แล้วก็สวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็คือปรับ auto auto ก็คือเขาจะสามารถล็อกกระแสได้นะครับ คือสามารถล็อกกระแสชาร์จได้ตามต้องการ อย่างเช่นเราตั้งกระแสชาร์จไว้ ห้า แอมป์นะครับ เขาก็จะล็อกกระแสชาร์จไว้ที่ ห้า แอมป์ เดี๋ยวลดซูมลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดพัดลมในโหมด auto manual นะครับ คือถ้าเราตั้งไว้ off พัดลมจะทำงานตามความร้อนโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราอยากให้พัดลมทำงานตลอดเวลาเราเราก็กด on ได้เลยนะครับ ก็คือถ้ากด on พัดลมก็จะทำงานตลอดเวลานะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์เลือกชุด พี ดับเบิลยู เอ็ม ซึ่งตัวนี้ผมต่อเผื่อไว้ให้คือสามารถใช้กับชุด พี ดับเบิลยู เอ็ม ข้างนอกได้ทุกรุ่นนะครับ อย่างเช่นเราอยากอาจจะใช้ชุด พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่มีระบบ auto มี timer ก็คือกดปุ่มสั่งการทำงานไว้เขาก็จะทำงานไปแบบอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็สวิตช์ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือก ถ้ากดขึ้นข้างบนก็คือเป็นการเลือกชุด พี ดับเบิลยู เอ็ม ในในตัวเครื่องนะครับ แต่ถ้าเรากดมาตำแหน่งกลางก็คือปิด สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ แต่ถ้ากดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นการต่อร่วมกับชุด พี ดับเบิลยู เอ็ม ข้างนอกนะครับ ซึ่งสามารถต่อร่วมได้โดยการเสียบสายด้านข้าง เดี๋ยวผมจะพูดในลำดับต่อไปนะครับ ในส่วนนี้ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตรงจุดนี้ก็คือปรับโวลต์ชาร์จนะครับ ก็คือโวลต์ของ Switching โม สามารถปรับได้ตั้งแต่ ห้าโวลต์ถึงประมาณ ยี่สิบ โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดปากคีบแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ จะให้ดูว่าตอนนี้โวลต์อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึง ตอนนี้โวลต์ของ Switching อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เราสามารถเร่งขึ้นไปได้ประมาณ ผมจะตั้งไว้ที่ สิบแปด โวลต์นะครับ เร่งไปอีกนิดนึง สิบแปด โวลต์ สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ แล้วทีนี้ ก็ เดี๋ยวมาลดภาพลงมาอีกนิดนึง คีบแบตเลยนะครับ ถ้าเราคีบแบตก็จะเป็นสถานะของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกนิดนึง ตอนนี้เราตั้งไฟไว้ที่ สิบแปดจุดสอง นะครับ ผมจะลองคีบแบตเตอรี่ดูนะครับ พอคีบแบตเตอรี่ก็จะตัดมาเป็น โวลต์ของแบตแทนนะครับ ในบรรทัดที่สามซ้ายมือสุดนะครับ แล้วก็เริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งในโหมด auto auto ก็คือสวิตช์ตัวนี้ครับ เลือก auto manual เดี๋ยวซูมอีกนิดนึง อาจจะสับสน ตอนนี้อยู่โหมด auto นะครับ ผมจะ หมุน volume มาที่ประมาณ อันนี้ปรับความถี่นะครับ ประมาณหนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์ volume ตัวนี้เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับ คือสามารถปรับความถี่ต่ำสุดได้ ห้าสิบ เฮิรตซ์ สูงสุดที่ สามสิบ กิโลเฮิรตซ์ แต่ถ้าอยู่ในโหมด auto ถ้าเราบิด volume ตัวนี้ขึ้นมาสุดนะครับ ความถี่จะเป็นระบบสแกนเห็นไหมครับ ความถี่เขาจะเปลี่ยนเอง โดยอัตโนมัติก็จะไล่จาก ห้าสิบ เฮิรตซ์ขึ้นมาจนถึง สามสิบ กิโลเฮิรตซ์ แล้วก็จะวนกลับไปที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมจะลองตั้งไว้ที่ โหมดสแกนความถี่คือหมุน volume ตัวนี้มาขวามือสุดเลยนะครับ เราก็มาปรับกระแสตัวนี้ขึ้นมา ผมจะลองชาร์จที่กระแส ห้า แอมป์นะครับ ห้า แอมป์ เราตั้งไว้ที่ ห้า แอมป์ ถ้าเราหมุน volume ตัวนี้บรรทัดบนสุดขวามือนะครับ ก็จะหมุน อ่า ก็จะเปลี่ยนค่าตามที่เราหมุนนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ ห้า แอมป์นะครับ พอ ห้า แอมป์ เราก็มากดสวิตช์ ตัว สั่งการนะครับ คือสวิตช์ตัวนี้นะครับ กดขึ้นไปตำแหน่งข้างบน เขาก็จะเริ่มชาร์จนะครับ เดี๋ยวจะลองซูมให้ดู พอเริ่มชาร์จ เขาก็จะสแกนความถี่นะครับ เขาก็จะตั้ง กระแสที่เราตั้งไว้คือ ห้า แอมป์ เขาจะล็อกกระแสให้ประมาณบวกลบนิดหน่อยนะครับ จะคุมกระแสอยู่ที่ประมาณ ห้า แอมป์ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากได้กระแสสูงกว่านี้เราก็หมุน volume ตัวนี้ได้เลยครับ จะปรับขึ้นเป็น สิบ แอมป์ก็ได้ ผมจะลองปรับมาที่ แปด แอมป์นะครับ แปด แอมป์ เขาก็จะคุมกระแสชาร์จอยู่ที่ แปด แอมป์ แล้วก็ในส่วนของพัดลมนะครับ พัดลมตัวนี้จะทำงานทันทีที่ความร้อนถึงประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ เขาจะทำงานโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเวลาผ่านไปพัดลมยังไม่ทำงานนะครับ ลองจับดูที่ตัว ซิงค์ของเครื่องก็ได้ครับ ถ้ามันร้อนมากเราก็สามารถตั้งเป็นระบบ manual ได้ก็คือการกดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็น สวิตช์เลือก auto manual ของพัดลมนะครับ ถ้า manual ก็คือทำงานตลอดเวลา เดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะฮะ พัดลมก็จะหมุนตลอดเวลา แต่ถ้าอยากใช้งาน auto ก็ปิดไว้ ถ้าความร้อนถึงจุด มันก็จะหมุนเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ก็คือการปรับแต่งแบบคร่าวๆนะครับ ก็ลองอใช้งานดูตามคลิปนะครับ ก็จะทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ ส่วนประกอบก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ คือ Switching Mode ตัวนี้ จะรวมชุด พี ดับเบิลยู เอ็ม ไว้ในตัว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สามารถเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่า จะมีปลั๊ก เอ ซี เสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดด้านขวามือตรงนี้นะครับ สามารถเปิดปิดเครื่องได้เลย ก็คือไม่ต้องมีกล่อง เสียบปลั๊กคีบแบตตั้งค่าต่างๆ แล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ การทำความเข้าใจก็ดูตามคลิปนี้ก็จะปรับแต่งใช้งานได้ไม่ยากนะครับ ก็เดี๋ยวลองซูมให้ดูนิดนึงในสถานะการชาร์จอยู่ตอนนี้นะครับ ผมตั้งกระแสชาร์จไว้ที่ประมาณ แปด แอมป์นะครับเขาก็จะคุมกระแสให้ความถี่ก็จะสแกนไปเรื่อยๆ พอถึง สามหมื่น เฮิรตซ์เขาก็จะวนกลับไปที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ก็คือสแกนต่อวนไปอย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับว่าการใช้งานเบื้องต้นเป็นยังไง ถ้าติดปัญหาตรงไหนหรือไม่เข้าใจยังไงก็โทรสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไร ถ้าเผื่อเราอยากได้ความถี่ fix นะครับ ในโหมด auto เราก็สามารถปรับได้เลย ตอนนี้ อยู่ในโหมดสแกนความถี่ แต่ผมจะลองเลือกความถี่นะครับ ที่เราต้องการอย่างเช่นผมจะ ปรับความถี่หนึ่งกิโลเฮิรตซ์ก็คือ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็หมุนลงมาเลย พอหมุนลงมานะครับ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์ เสียงวิดวิดก็เสียงความถี่นะครับ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับ ปรับลงมาเรื่อยๆ ตามที่เราต้องการ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์ก็คือ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ก็จะมีบวกลบนิดหน่อย เขาก็จะคุมกระแสให้นะครับ ตามที่เราตั้งไว้ ก็ประมาณนี้ครับ ก็คือสามารถล็อกกระแสชาร์จได้ แล้วก็สามารถ fix ความถี่ที่ต้องการได้ตั้งแต่ ห้าสิบ เฮิรตซ์จนถึง สามหมื่น เฮิรตซ์ หรือว่าถ้าอยากได้โหมดสแกนความถี่ก็หมุนขึ้นมาสุดเลยนะครับ เขาก็จะสแกนให้อัตโนมัติ ไล่จากความถี่ต่ำไปจนถึงสูง แล้วก็วนกลับมาที่ความถี่ต่ำอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าใครที่ซื้อเครื่องตัวนี้ไปก็ลองทำตามคลิปดูนะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย ในเครื่องก็จะมีฟิวส์นะครับ ตัวนี้เป็นฟิวส์ถ้ากระแสเกิน สามสิบ แอมป์เนี่ยเขาจะตัดทันทีนะครับ ก็คือฟิวส์ขาด ก็ประมาณนี้ครับ ลองศึกษาเบื้องต้นจากในคลิป แล้วก็ลองทำตามดูนะครับ ติดปัญหาตรงไหนก็โทรสอบถามได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ